สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Taka Toraa Channel กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ ห่างหายไปนานนะครับผมจะว่านานได้ไหมเพราะว่าแบบ อาทิตย์นี้ก็เพิ่งแบบลงไปคลิปเดียวเองนะก็คือคลิปนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมกะที่จะแบบ ลงสักหนึ่งอาทิตย์ สองถึงสามคลิปอะไรประมาณนี้ครับแต่เหมือนกับว่าแบบผมเนี่ย ไม่ได้เก็บอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือผมอะเก็บของเล่นไปเรื่อยนะครับอะไรที่ผมชอบเนี่ยผมก็เก็บนะ แล้วเหมือนกับว่าแบบเออจริงๆอ่ะอยากจะตั้งเป้ากับตัวเองว่าอ่าสมมุตินะวันจันทร์ลงไรเดอร์วัน พุธลงเซนไต วันศุกร์ลงเอ่อพวกของเล่นจากหนังฝรั่งอะไรประมาณนี้แต่เหมือนกับว่าแบบของของอะผมก็มีไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะแล้วเหมือนกับว่าแบบเอาไว้ถ้าหากว่าแบบเออลุกขึ้นมาถ่ายคลิปอะไรได้เนี่ยในหัวมีอะไรจะเล่าเนี่ยโอเคถ่ายไปก่อนถ่ายเสร็จก็ลงเลยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่จะพยายามนะครับว่าอย่างน้อยอาทิตย์ละคลิปก็อาทิตย์ละคลิปสองคลิปอะไรเงี้ยต้องบอกกับตัวเองว่าเออต้องทำให้ได้นะครับผมเอาละครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ว่าพูดตะกุกตะกักไปหน่อยอะครับโอเค ก็สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนี่เลยครับผมอ่าอันนี้นะครับ DX Kabuto Zecter นะครับผมส่วนด้านนี้ก็เป็น Action Figure ซี โอ อาร์ ลำดับที่หนึ่งนะครับผมก็คือตัวของ kamen rider kabuto นั่นเองนะครับผม แหมถามว่าทำไมผมถึงอยู่ๆเนี่ยเอาของเก่าเอาอะไรมารีวิวอย่างเงี้ยอ่ะเพราะว่าอ่ะหนึ่งเลย ผมเนี่ยอยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มา อ่าติดตาม Subscribe ช่องของผมนะครับผม อ่ามากดไลค์มาพูดคุยมาอะไรกันอย่างเงี้ยอ่าผมรู้สึกขอบคุณมากเลยแล้วเหมือนแบบ แบบผมเนี่ยก็เล่าให้คนอื่นฟังใช่ปะว่าเนี่ยผมอะทำ YouTube ผมมีความฝันอย่างนั้นอย่างนี้ครับผมแต่เหมือนกับว่าแบบ อ่าซะซะส่วนหนึ่งก็แล้วกันใช้คำว่าซะส่วนหนึ่งคือเหมือนกับว่าเขาก็ทำเป็นเฉยๆไม่หือไม่อืออะไรกับผมอะบางคนก็แบบว่าเอ้ย เออขอโทษนะครับเอ้ยมึงทำไม่ได้หรอก กูเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผม เออซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยนึกถึงคำพูดของเทนโดโซจิในเรื่องนะครับผม อ่าก็คือดังนี้เลยครับผม
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ความฝันของเด็กคือความเป็นจริงในอนาคต ผู้ใหญ่ที่หัวเราะเยาะมันไม่มีคุณสมบัติความเป็นมนุษย์แล้ว คนอย่างนายไม่มีค่าพอจะยกขึ้นเป็นครูบาอาจารย์เลย
นั่นแหละครับ ผมมานึกถึงคำนี้นะครับผมก็คิดว่าแบบเออ คนพวกนั้นน่ะก็คือคนที่อ่าเทนโดพูดในเรื่องนะครับผมซึ่งแบบผมก็ ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไร และทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจลุกขึ้นมาถ่ายทำคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับผม เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มรับชมรับฟังการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า อันดับแรกเลยอยากดูอะไรก่อนดีอะ อืม เอาไปเข็มขัดแปลงร่างก่อนไหมอ่ะ โอเคนะครับผม เดี๋ยว figure เนี่ย โอเค เดี๋ยวเก็บไปก่อน ปึ๊บ วันนี้มารีวิวสองอย่างเลยนะ นี่นะครับ นี่ก็คือ DX Kabuto Zecter นะครับผม อ่า ครับผมสำหรับ Kamen Rider Kabuto นะครับผมก็เป็น อ่า ไรเดอร์ซีรีส์ประจำปี สองพันหก นะครับผมต่อจากฮิบิกินะครับผมซึ่งก็คือในเรื่องเนี่ยเขาก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับเออ worm สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวนะครับผมซึ่งตกมาพร้อมกับอุกกาบาตนะครับผมแล้วเหมือนกับว่ามาแฝงร่างมนุษย์อยู่อะครับไม่ใช่แฝงร่างมนุษย์ คือแฝงตัวในหมู่มวลมนุษย์นะครับโดยการทำการเอ่อก๊อปปี้ร่างมนุษย์อะแล้วก็แบบ อ่ามีแผนการบางอย่างอะไรก็ว่ากันไปนะครับทำให้องค์กรในเรื่องที่เรียกว่าองค์กรเซกเนี่ย อ่าประดิษฐ์คิดค้น Rider System ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ อ่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าแมลงจักรกลอะเป็นพวกเนี้ยอย่างของพระเอกเนี่ยเป็นด้วงใช่ป่ะล่ะก็ทำขึ้นมาแล้วว่า แมลงเนี่ยมันก็จะไปเลือกคนที่จะมาแปลงร่างนะครับผมซึ่ง เจ้าคาบุโตะเซกเตอร์เนี่ยก็ไปเลือกของก็ไปเลือกเทนโดโซจินะครับผมซึ่งก็เป็นเหมือนกับว่า พระเอกของเรื่องอ่ะคือแบบทำอะไรก็เก่งอ่ะแล้วเขาจะมีประโยคประจำตัวใช่ป่ะที่ว่า อ่าก้าวไปบนเส้นทางแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งนะครับผม แล้วเวลาจะทำอะไรก็ตามเขาจะชอบอ้างคุณย่าแต่พูดนะครับคุณย่าเคยพูดเอาไว้ อะไรนะ คุณย่าเคยพูดเอาไว้คนที่หลงตัวเองสักวันหนึ่งจะตกอยู่ในความมืดอะไรก็ว่ากันไปคุณย่าเคยพูดเอาไว้ มี มีแต่อาหารอะไรนะจะจะคว่ำอาหารบนโต๊ะได้ก็ต่อเมื่ออาหารห่วยสุดๆเท่านั้นอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าพูดผิดขออภัยนะโอเค อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้มา ให้ดูนี่ครับ กล่องสมัยนั้นเนี่ยก็จะเป็นเออเนี่ยนะครับเป็น hybrid pack อย่างนี้นะครับจะเป็นแพ็คทึบบวกกับใสมาอย่างนี้ให้เห็นของข้างในได้แต่สมัยนี้นี่คือจะเป็นกล่องทึบหมดเลยนะ โอเค ตัวนี้ผลิตในปีเอ่อสองพันแปดนะครับผม มันเป็นล็อต reproduct อะเพราะว่าฉาย ของบ้านเรามันฉายปีสองพันแปดไงสมัยนั้นอะอืม เดี๋ยว DX Kabuto Zecter นะครับผม Made in China นะครับ บันไดสองพันแปดอืม นี่นะครับ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ โอเค นี่มาด้านหลัง ก็จะทำบอกบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับผมนี่ กดที่ตัว Zecter ใช่ไหมอาจจะเป็นเสียงบินเสียงอะไรก็ว่ากันไป เสียบกับเข็มขัดแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการโยกนะครับ โยกที่เข็มขัดจากร่าง Mask Form เนี่ยก็จะกลายเป็นร่าง Rider Form แบบนี้นะครับผม แล้วก็มีเสียงท่าไม้ตายนะครับผม ของเล่นสมัยนั้นเนี่ยจะ เอ้ย ของเล่นไรเดอร์สมัยนั้นเนี่ยจะทำลูกเล่นน้อยนะครับผมไม่เหมือนสมัยนี้นะ โอเค มาต่อมาเราดูของข้างในกันเลยปึ๊บ นี่นะครับผม ก็จะมาเป็นถาดใสแบบนี้นะครับ แล้วในกล่องเนี่ยก็จะมีเป็นอ่า manual guide มาให้อย่างนี้นะครับผม นี่บอกวิธีว่าทำอะไรได้บ้างนะ เอ้ยว่าประกอบยังไงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับผม เพราะว่า อ่า อย่างว่าแหละซื้อในห้างสมัยนั้นนะครับผม นี่ เห็นไหม คู่มือเล่มนี้ อ่า นี่ส่วนประกอบหลักของ Zecter หัวเข็มขัดด้านข้าง หัวเข็มขัดอะไรก็ประมาณนี้ แล้วก็วิธีประกอบของเขานะครับ นี่เป็นแบบนี้แบบนี้ ปึ๊บ มันก็จะพูดว่าอะไรนะ Danger here I am อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค มาต่อมาเรามาดูพระเอกของคลิปนี้กันเลยดีกว่า นี่นะ ปึ๊บ นี่นะครับผมเจ้า Kabuto Zecter นะครับ นี่เขาให้มาก็จะมาในลักษณะกลางแบบนี้นะ แล้วก็หุบเข้าไป นี่แบบนี้ แล้วก็จะได้เป็น Kabuto Zecter มาแล้ว นี่เห็นไหม นี่ สีแดงเมทัลลิกสวยงามนะครับผม นี่ก็เป็นปุ่มหนึ่ง สอง สาม นี่แบบนี้ แล้วก็ปีกสามารถกางได้นะครับผม นี่ ก็จะเผยให้เห็นเป็นลักษณะของแผงวงจรอะไรด้านในได้นะครับผม แต่มันเป็นสีดำล้วนนะ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ รู้สึกของเล่นตัวนี้ก็ก็จะเป็นยุคนั้นไฟ แอล อี ดี เพิ่งบูมมั้ง เขาก็เลยใส่ แอล อี ดี มาในของเล่นด้วยนะ นี่ ดวงตาของ Zecter เขาด้านล่างเป็นสีทองอย่างนี้ อ่า แล้วด้านด้านล่างก็เป็นแบบนี้ ใส่ถ่านนะครับผมนี่ อันนี้คือรางใส่ถ่าน เราใส่ถ่าน สาม เอ นะครับผม นี่วิธีเปิดก็คือหาอะไรแหลมๆ หรือไม้จิ้มฟันหรืออะไรเงี้ยมาดันนะครับผม แล้วก็สไลด์ออกแบบนี้นะ ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะครับผม นี่ แบบนี้นะ กดเข้าไป ปุ๊บ นี่ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ที่ตูดของ Zecter อย่างนี้ อ่า ให้ดูว่ามีไฟไหม ปิดใหม่ เป็นไร อ่า มีไฟนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสักทีเมื่อกี้มันกลับด้านอยู่ สงสัยข้างในคงไม่ค่อยดีแล้วแหละว่า เพราะว่าแบบเปิดนี้มันไม่ได้ปุบปับเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม อ๋อโอเคได้แล้วได้แล้ว อ่า นี่จะเป็นเสียงบินนะครับ คือเหมือนกับว่าพอพระเอกจะแปลงร่างเนี่ย อ่า ตัว Zecter ก็จะบินมาหาพระเอกเองเลยนะครับ Danger Here I am หรืออะไรใช่ไหม Mistake นี่ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราดันเข่า เนี่ย ถ้าดันเข่าขึ้นในก่อนที่จะเสียบเข็มขัดแปลงร่างเนี่ย มันจะเตือนว่า mistake ก็คือผิดนะครับ ไม่ใช่ ต้องดันลงมาอย่างนี้ โอเค ต่อมาเราดูของที่แถมมาให้ในชุดดีกว่านะครับผม อ่า สายล็อกหลัง อ่า หัวเข็มขัดนะครับผม นี่ แล้วก็ เอ่อ ตรงล็อกข้างสองอันนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็สายด้านซ้ายด้านขวา แต่ผมจะไม่ประกอบสายให้ดูนะครับ ผมมีเหตุผลว่าทำไม อ่า นี่ให้ดูเลย เพราะว่า สมัยนั้นน่ะ ผมเล่นบ่อย พอผมเล่นบ่อยปุ๊บ ประกอบสายนู่น แบบพอประกอบสายเข้าออกเรื่อยๆใช่ปะ แล้วเหมือนกับว่าผมก็หลายปีที่ผมเล่นอยู่อ่ะ มันก็เลยหักนะครับผม เนื่องจาก เนื่องจากที่ว่าสายเข็มขัดเนี่ยมันเป็น เอ่อ ยางแข็งๆนะครับผม มันก็เลยหักออกมานะครับ แล้วเหมือนกับว่า เอ่อ ตัวล็อกสมัยนั้นน่ะ มันไม่ได้ทำให้เหมือนกับสมัยนี้ที่ว่ามีปุ่มกดล็อกข้างอย่างเงี้ย แล้วดึงออกได้เลยอ่ะ มันจะต้องฝืนๆยัดเข้าไปหน่อยอะครับ มันก็เลยหักนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ถามว่าผมยังเก็บเอาไว้นะ ผมไม่ได้แบบ เออ ไม่ได้ทิ้งหรือไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะเหมือนกับว่าแบบ เออ โตมาเนี่ยผมก็โมเก่งซ่อมเก่ง ผมก็เลยว่า เออ เดี๋ยวค่อยโมให้มันสายมันเหมือนในเรื่องเลยดีกว่า หรือไม่ก็ซื้อเป็นพวก เออ สาย ซี เอส เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาทำขายตอนนี้ครับ เอามาใช้แทนได้นะครับผม โอเค มา นี่ หลักๆอ่ะเราก็ต้องเราก็ต้องใช้เป็นหัวเข็มขัดอันนี้นะครับผม อ่า นะครับ ในเรื่องเนี่ยอ่าเขาจะ clock up ได้ใช่ป่ะ clock up ก็คือการหน่วงเวลาอะไรเงี้ยมันจะต้องกดตรงสายข้างตรงเนี้ยแต่อันเนี้ยทำมาเป็นพลาสติกดุ้นๆเลยนะกดไม่ได้ โอเคก็ต้องเวลาเล่นผมก็ตีต่างเอาไง แต่พอเอามือจับตรงเนี้ยแล้วก็พูด clock up อะไรเงี้ยโอเคนะครับก็ประมาณนั้นตอนนั้นเด็กๆไงก็เลยเล่นอะไรก็สนุกไปหมดอ่ะเออ นี่ก็เหมือนกันนะครับผม แล้วก็แบบยังไงอ่ะ อ่าถ้าหากว่าลูกเล่น Clock Up เนี่ยมันจะไปอยู่ในตัว ซี เอส เอ็ม นะครับผม ซี เอส เอ็ม หรือก็คือ Complete Selection Modification นะครับผมเอาล่ะครับ มาเดี๋ยวมาเล่นแปลงร่างให้ดูเลยดีกว่า จับ อันนี้หลบไปก่อน เอาละครับผมต่อมาเราก็จะมาดูลูกเล่นในการแปลงร่างของเขากันดีกว่านะครับซึ่งตอนจะแปลงร่างเนี่ยอ่ะ ก็อะไรนะพระเอกเนี่ยจะสวมเข็มขัดไว้อยู่แล้วนะครับผมสวมเข็มขัดไว้เสร็จแล้ว พอเหมือนกับว่าแบบมันรู้อะว่าพระเอกจะแปลงร่างมันก็บินมาหา Zecter นะมันก็จะบินมาหาพระเอกนะ เนี่ยบินมาอย่างนี้แล้วพระเอกก็รับไว้ มับ รับไว้เสร็จปุ๊บพูด แปลงร่าง นะครับแล้วก็ อ่า เทนโดโซจิเนี่ยก็จะแปลงร่างเป็น kamen rider kabuto Mask Form นะครับผมซึ่งก็คือเป็นเหมือนกับว่าร่างก่อนปลดเกราะออกอะครับ ก็คือเหมือนกับคอนเซปต์ของเรื่องเนี่ยจะเป็นแมลงใช่ป่ะล่ะคือแมลงอ่ะก่อนที่มันจะเติบโตมันก็ต้องเป็นดักแด้ก่อนนะครับผมแล้วถึงจะลอกคราบออกมาเป็นแมลงนะครับผม อ่านั่นแหละ ตรงเขาก็เลยเอากิมมิคนี้มาใช้นะครับอ่าต่อมาพอเหมือนกับว่าพระเอกอยากจะต่อสู้แบบจริงจังแล้วเขาก็จะปลดอ่าเป็นเหมือนกับว่า ชุดเกราะออกครับเป็นร่างที่แท้จริงของเขานะครับซึ่งก็คือ Rider Form นะครับผมอ่ะโอเคมาดูกันเลยดีกว่าลูกเล่นเนี่ย สามารถทำได้โดยการโยกเขาตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยแหละครับ Change Detail แล้วเหมือนกับว่าอะไรนะ เกาะเนี่ยก็จะถูกระเบิดออกไปนะครับผม แล้วเหมือนกับว่าตรงนี้พระเอกก็จะใช้เหมือนกับว่าบางครั้งอ่ะ ไอ้เกาะที่มันเด้งออกไปมันก็จะไปชิ่งไปโดนพวกเวิร์มพวกอะไรพวกนี้เหมือนกันนะครับผมอ่าแล้วต่อมาถ้าไม่ตายล่ะ ถ้าไม่ตายเนี่ยก็ต้องกดปุ่ม one two three ข้างบนนะครับนี่เห็นไหม เลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับ จากนั้นนะครับทำการ ดันตรงนี้เข้ามาแล้วก็สับเขากลับไป แล้วก็ชาร์จ Rider Kick นี่นะครับ Rider Kick ของภาคนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับว่ายังไงอ่ะ มันจะไม่ใช่ มันจะไม่ใช่การกระโดดเตะถ้าเป็นหลักอะครับ แต่เหมือนกับว่าจะเป็นการเออเตะ แบบท่าจระเข้ฟาดหางอะครับผม เออ เท่ดี นะครับผม มาต่อมาถ้าจะกลับเป็นร่าง Mask Form ก็สามารถทำได้นะครับ อ่ะก็คือเนี่ย ดันตรงนี้เข้าไป แล้วเกาะก็จะมาสวมตัวนะครับผม แล้วทำการคืนร่างล่ะ ก็แค่ดึงออกมาเลย นี่แบบนี้นะครับ ครับผมในส่วนของ Action Figure อ่า ซี โอ อาร์ ลำดับที่หนึ่งนะครับผมหรือ Cast Off Rider Kamen Rider Kabuto ตัวนี้นะครับผมก็นี่นะครับ รูปร่างเป็นอย่างนี้เลย นี่ อ่าโดยสำหรับอ่า figure ประจำซีรีส์ของ Rider แต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับกิมมิคของเรื่องนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเอ่อ Ex-Aid อะ Ex-Aid ที่มันจะเป็นเอ่ออะไรนะ Level Up ใช่ป่ะ ก็คือ แอล วี ยู อาร์ นะครับผมก็อันนั้นเนี่ยเขาจะเป็นการเอ่อ Level Up ก็คือจากร่างอ้วนๆอ่ะกลายเป็นร่างไรเดอร์ที่เท่ๆขึ้นมานะครับ แล้วก็จากร่างไรเดอร์ที่เท่ๆอ่ะจะเอาเกราะมาใส่ได้นะครับผมอ่าอย่างเดนโอก็จะเป็นการอ่าสลับสับเปลี่ยนชิ้นส่วนใช่ป่ะ เพื่อจะเปลี่ยนร่างเป็น Sword Form Rod Form Axe Form Gun Form นะครับ แล้วก็ kamen rider kabuto นี่ก็เหมือนกันนะครับ kamen rider kabuto เนี่ยก็จะเป็นการ cast off นะครับ นี่ เขาก็ทำลูกเล่นตรงนี้มาให้นะครับ ก็เหมือนกับว่า figure แบบนี้มันจะแตกต่างจาก Figuarts นะครับ Figuarts นี่ก็คือเขาจะเน้นสัดส่วนที่สวยงาม แต่ว่าอย่าง figure ประจำซีรีส์เนี่ยจะเป็นการเอ่อ เน้นลูกเล่นที่เหมือนกันในเรื่องนะครับนี่เขาก็จะแถมคู่มือมาให้แบบนี้ เปิดดูคู่มือมานี่ปุ๊บ นี่ ทำอะไรได้บ้าง นี่ ลูกเล่นง่ายๆเลยนะครับผม นี่มาโอเคเราให้ดูลูกเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเก็บให้เรียบร้อยก่อน ตัวเนี้ยเป็นของผมเองนะที่ผมเก็บสะสมมาตั้งแต่ปีนั้นๆนะครับผม ไม่ใช่ของมือสองแต่อย่างใดนะครับ คืออยากจะเอาของเล่นเก่าๆออกมารีวิวให้ดูกันอะแล้วอยากจะตั้งชื่อช่วงสักช่วงหนึ่งอะ เป็นช่วงเอ่อของเก่าเล่าใหม่อะไรเงี้ยแต่เหมือนกับว่าก็จะไปซ้ำกับอีกช่องหนึ่งใช่ป่ะก็เลย โอเคพักไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยคิดชื่อช่วงใหม่ นะครับ อ่านี่ก็จะมาในถาดแบบนี้นะโอเคเปิดออกมานี่ ในชุดก็จะมีเป็นอ่าชุดเกราะของเขานะครับอ่าเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก่อนอ่าให้ดูพระเอกของเราก่อนนี่ คาบุโตะนะครับ มาในสัดส่วนที่เอ่อ มันเขาเรียกไง มันจะว่าสวยก็สวยนะ แต่เหมือนกับว่ามันก็จะตันๆหน่อยอ่ะ มันจะขยับไม่ได้ ขยับช่วงบนไม่ได้นะครับ แล้วเหมือนกับว่ายังไงอะ อย่างว่าแหละเขาต้องทำลูกเล่นมาให้มันเหมือนในเรื่องอ่ะ โอเค แต่สเกลอ่ะ มันเท่ากับ มันประมาณหกนิ้วอ่ะ เทียบเท่ากับ เอส เอ็กซ์ เอฟ เลยนะ เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ เออ นี่ครับ อยู่ประมาณเจ็ดนิ้วได้อ่ะ อืม หกเจ็ดนิ้วประมาณนั้น มา เดี๋ยวประกอบร่างเป็นมาร์ทฟอร์มให้ดู นี่จะเป็นอะไรนะ ชุดเกราะของเขา แบบนี้ นี่นะครับ หน้าหลัง แล้วก็แขนนะครับ นี่แขนสองข้าง แล้วก็คาบุโตะคุไนกันในโหมดมีดคุไนนะครับ อืม แล้วก็ คาบุโตะคุไนกันในโหมดขวาน ซึ่งโหมดขวานเนี่ยมันก็ ทู in วัน เลย เพราะว่าใช้เป็นปืนได้ นี่แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ อันนี้คือขวานไง แล้วจับตัวนี้ก็จะเป็นปืน นี่เห็นไหม โอเค นี่ อ่า ต่อมาเราจะมาดูลูกเล่นในส่วนของ เออ เอาลืมให้ดู ลืมให้ดูครับตัว Zecter นี่ เป็นขนาดสเกลเดียวกันกับเขานะ เดี๋ยว นี่เห็นไหม โอเค อ่ะ ต่อมาประกอบร่างให้ดูกันดีกว่า ง่ายๆนะครับ ก็คือแขนข้างไหนเป็นข้างไหนนะดู ตรงนี้ จะมีสัญลักษณ์นะครับ ก็จะเป็นด้านหน้าของเขา เสียบเข้าไปที่ด้านซ้ายอย่างนี้ ด้านขวาอย่างนี้ แล้วก็พับเกาะลงมาแบบนี้ ไม่ใช่เกาะ อ่า เขา เสียบเกาะด้านหลังเข้าไป ก็เกาะด้านหน้า ปุ๊บ อ่า ก็จะเข้าสู่ Mask Form แบบนี้นะครับ อ่า สำหรับลูกเล่นในการ cast off เนี่ย ไม่ต้องไปถอด ไม่ต้องไปถอดหรือดึงอะไรเลย ก็ง่ายๆครับ กดปุ่มที่เข็มขัดแบบนี้ cast off อืม เห็นไหม แล้วก็โยกเข่าขึ้นมา ปุ๊บ นี่ เป็นยังไง นี่นะครับผม มาครับ ต่อมา นี่ เราก็มาดู ในส่วนของลูกเล่นและจุดขยับ อ่า ลูกเล่นให้ดูไปแล้ว จุดขยับของเขา อ่า โอเค หัวหมุนได้อย่างนี้ แต่หมุนไปรอบๆไม่ได้นะ โอเค แขนหมุนได้รอบแบบนี้นะครับ สองข้าง อ่า ไบเซปเป็น single joint นะครับผม อ่า ส่วนแขนด้านล่างเนี่ยหมุนได้ หมุนได้รอบ นี่ นิ้ว นิ้วมันจะติดกันกับมือนะครับ ขยับทีละสี่นิ้วอย่างนี้เลย นี่นะ แล้วก็สามารถเอาอาวุธมาใส่ได้ นี่ ปึ๊บ นี่เป็นคาบุโตะคุไนกันในโหมดคุไนนะครับ มีคุไนมีดนินจา นี่ แล้วก็ อ่า นี่อีกข้างนี้ อีกข้างนี้ใส่เป็นปืนให้ดูแล้วกัน อ่า เป็นขวานก่อน นี่ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม ขวานอย่างนี้ได้ อ่า แล้วปืน ปืนก็ง่ายๆเลย ก็แค่ อ่า สลับข้างแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะมาเป็นปืนได้อย่างนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหม ชอบนะลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนกับสมัยเนี้ยเขาไม่ค่อยได้ทำฟิกเกอร์ไรเดอร์ที่เป็นเหมือนในเรื่องมาแล้วอะ เขา เขาจะไปทำ เอส เอส เอฟ Figuarts เลยอะครับ แต่เหมือนกับว่า เออ ก็มีบ้างประปรายนะ เพราะล่าสุดก็ก็ชาร์ดก็ทำมาในสเกลหนึ่งต่อหกอะใช่ไหม อืม นั่นแหละครับผม เอาละครับ แล้วนี่ก็เป็น เอ่อ การรีวิวลูกเล่นคร่าวๆของ Kabuto Zecter และ ซี โอ อาร์ หมายเลขหนึ่ง kamen rider kabuto ตัวนี้นะครับผม เอาละครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว เอ่อ ของเล่นและของสะสมจาก kamen rider kabuto นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครชื่นชอบสไตล์การรีวิวและการเล่าเรื่องของโทล่าไหมครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าใครชื่นชอบ เอ่อ สไตล์และการเล่าเรื่องของโทล่าเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โทล่าด้วยนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปเนี่ย โทล่าจะเอาอะไรมารีวิวเนี่ย อ่า ใบ้ๆให้กันแล้วกันว่าเป็นของเล่นใหม่นะครับผม ซึ่งค่อนข้างจะอยู่ในกระแสเลย โอเค จะอยู่ในกระแสดีไหมอ่ะ มันอยู่ในกระแสเฉพาะ เฉพาะกลุ่มดีกว่า เพราะว่ากลุ่มที่ชอบเนี่ยเขาก็จะพูดถึงกันอะไรกันอย่างนี้นะครับ จะเป็นอะไรนั้นเนี่ย โปรดติดตามคลิปหน้านะครับ ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ ฉันก็คือ คนที่จะก้าวไปบนเส้นทางสวรรค์ เพื่อปกครองทุกสิ่ง เทนโด โซจิ